เป็นนางแบบให้เลยใช่ไหม
อ่าสวัสดีค่ะ มี เอฟ ซี มาอุดหนุนแล้วนะคะ มาจากไหนคะนี่
ออสเตรีย
โอเตีย
มาหลาย
โอตลี โอตอะไรนะ
ออสเตรีย
โอตออสเตรียนะ
ออสเตรียยุโรป
ยุโรปนะคะ โอ้โห มาไกลเลยมาอุดหนุนป้าคำใสป้าคำใสก็
แล้วก็มาตั้งใจตั้งใจมาเลยเนี่ย
โอ้ ดีใจเลยนะคะ ไหนกระเป๋ามันนะลูก
ก็หันมาสิ
หมุนไปเออ ตัวปเล็กกระจิตเดียว
นี่ใช่ไหม
เอวเล็กนี่ โอ้โห
มองมองใน YouTube แล้วโอ้ยมาต้องซื้อ
หื มสวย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  เอาหันกล้องนี้ก่อน ใส่อันนี้
หันกล้องหนีแล้วก็ถอดแบบ
อืม อืม หันกล้องนี้ก่อนจะพึ่งนะฮันนี่ เพราะว่าอ่ะอ่ะอ่ะโอ้นะคะนะคะ
วันที่ สิบ ธันวาคมนี้
อืม
ได้แล้วค่ะ
โอ้ยปิ้งเลยอ้าว
แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย
มาดูตัวนี้ก่อนลูก
ใส่อย่างนี้ได้ไหม
มาดูมาดูใส่ได้ใส่ได้ลูก
ใส่แบบนี้นะ
ได้ เอวเล็กอย่างนี้น่ะฮ่านโอ้โหทำไมสวยแท้ลูกค่อย อืม โอ้โห สุดยอดฮันนี่ฮันนี่ มาเร็ว ออกทั่วโลกนะคะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ
ชีบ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 
โยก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 
โยกโยกโยก โยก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 
มือแรงนี่ละเราจะหมุนพิ้วเลย ของแม่นะใส่หลายปีแล้ว มันจนนั้นนะสวยนะ
ใส่ก็ออกมาห้อยแขน
ยังไม่ได้ไปเอาอันนั้นอยู่ เออ นั่นแหละลำใส่เลย
ถูกไหมแม่ลำหนูจะได้ดู
ขอเชิญเที่ยวงานบวงสรวงปู่ปาริจิต
นี่ ตัวแบบ โอ้ย สวยแล้วสวยแล้ว
จังหวัดสกลนคร
โอ้ยเขาถามก็
ชุดนี้ก็งาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พรไปที่นี้นะคะ
เดี๋ยว ใส่ชุดนี้เหมือนเดิมนะ
เหรอ โอ้อะใส่ชุดนี้ค่อยเอาพร จะได้เฮงปังไป
จ่ายตังค์แล้วนะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ จ่ายตังค์แล้วหรือยัง จ่ายแล้วให้แบงค์พันไปไง แล้วทอนให้หรือยัง
<laughs>
<laughs>
ว่าอ้าวว่าพรแล้วนะ เดี๋ยวเด้อดูก่อน
เนี่ย ที่ไหนล่ะ ไหนล่ะ
อันนี้แบงค์พันอยู่ในนี้
ใช่แล้วเนี่ย ที่ไหนล่ะเนี่ย มันต้องทอนห้าสิ
ทอนห้าร้อยค่ะ
เออ แล้วหนูก็ยังไม่ได้เลย เอ้
โอ้
ย คุณแม่
ย เนาะ
หนูไม่โกงหรอก
เวลา เก้า นาฬิกาพบกับพิธี
เดี๋ยวนะคะ
เนี่ยเนี่ยหนูมีห้า
รำบวงสรวงองค์ปู่
โอ
ใบ
ปาริจิตนาคราช
้ใช่ใช่เงินมันมีอยู่
ใช่ไหม
ยิ่ง
สาม
หนู
ใหญ่
พัน
มีห้าใบนะแล้ว
อลังการด้วยนางรำในชุดที่สวยงามจำนวนมากถึง
แล้วอันนี้หนูก็
ไม่ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แปดร้อยแปด
ใช่ไหม
เงิน
สิบแปด คน
เงินแม่ตัวนี้น่ะสามพันเดี๋ยวนะ
เวลาสิบสามนาฬิกาพบกับพระ
ดูตัวนี้
ดู
นักเทศน์
ก่อนเด้อ
ดีๆดูดี
ชื่อดัง เทศสามธรรมาส
ดูตัวนี้ อันนี้แปดร้อยนะ
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
นะหนูนะ
พบกับพิธีบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
อันนี้มันจะเป็นแปดร้อย
เวลา ยี่สิบนาฬิกาชมการจุดพลุ
ๆดูดี
น่าน
เพื่อบวงสรวงปู่ปาริจิต
ๆใช่ไหม
อ่าก็ใช่แล้วทอนให้เจ้าแล้วนี่
นาคราชเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบ
เอาเหรอ
เออเพราะว่ามันแปดร้อยเนี่ยมันเหลืออยู่สามร้อย
นาทีพบกับนักแสดงรำบวงสรวงชื่อดังระดับ
โอเค
เออจะเอานี้เก็บมาไว้ตรงนี้
ประเทศ อย่าลืม
เออเดี๋ยวแยกกันหนูก็ขี้หลงขี้ลืมเหมือนกัน
วันที่แปดวันที่เก้า และวัน
ไม่ใช่เพราะว่า
ขอโทษที
ที่สิบธันวาคมนี้พบกัน
ขอโทษที พ่อ
แม่ก็
ที่นาลุงพลบ้านจำปาดง
ปู่หนูไม่ได้ โกงคุณแม่น
เออไม่ได้
ตำบลกุดเรือ
ะ
โกงนะคะก็นับเงินอยู่
คำ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนค
อันนี้มัน อ่าสามพันตัวนี้มันแปดร้อย
ร
จ้า
แล้วก็ แลกอันนี้มาห้าร้อยนี่ยี่สิบ
โอเคแยกไว้เลย
แยกไว้มันจะได้หลง
แยกแยกแยกจะได้ไม่หลง
ถ้าหลงแล้วโอ้ขาดทุน
แต่หนูก็อยากได้สีส้มอีกนะเนี่ย
เอาแม่ลูก เดี๋ยวปิดกล้องก่อน
หนูก็อยากได้สีส้ม